จริง
โห
ตัวปรุงเหมือนกัน
นี่นะครับ นี่นะครับ
อันนี้กูไม่อยากโดนสลัดตรงนี้นะ
นี่ครับ
เอ้ย ขอกินให้หมดก่อนเดี๋ยวมันจบ
รีบกินดีนะครับ โอ้ enjoy eating เวอร์
เออมึงปรับแสงเหรอ
ไม่ได้ปรับอ่ะ มันปรับเอง
ทำไมเราไม่เคลียร์พื้นที่ให้มันดูดีกว่า
ไม่ฉันอยากกินอันนี้ ฉันจะแฉอันนี้
แป๊บนึง
เมื่อกี้เธอบอกว่าอะไรว่าอยากไป
ฉันน่ะ แล้วก็เธอบอกว่ามันสก
ขี้เหมียว
มึงอันนี้เหมือนแบบน้ำที่ผสมไข่
ขี่แมวขี่แมว
อาคาร
อืมแล้วเนี่ยอืม
แล้วกูได้ยินเรื่องตั้งแต่ตรงนู้นว่าเดี๋ยวจะกลับกูจะกลับไปอาบน้ำแล้วกูก็จะนอนต้องรีบพูด
อืม ขอพูด
เออ
อย่างนั้น
อืมพูดอยู่หา
จู้อยู่นู่นอ่ะ
อ่าอ่า
นี่ค่ะโปรกินขี้แมวเนี่ย
อ๋อผิดนะ
มองไม่ได้อืม
มึงอันนี้ไม่ต้องกินหรอกมัน
ไม่หมดแล้ว
คือกูไม่ได้กินอะแต่ว่ากูกินแล้วมันแอบเกือบจะซ่าแล้ว
กูได้กลิ่นว่าแบบกูจะถามมึงแรกไง บอกว่าทำไมกลิ่นมันบูดแล้ว
กูไม่ได้กินอะ
เริ่มอีกเฮ้ยมึง
คุณทำท่าวิ่งดิ
วิ่งที่แบบดูเฟกมาก
ทำท่าทำท่าเออแล้วเพื่อนวิ่งมา
มึงถ่ายเห็นเพื่อนข้างหลังด้วยดิ เออเออเออชูให้เหมือนเพื่อนข้างหลังเยอะ
อ่า พอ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 
งานขาวต้องนอนทุกทุก
ไม่รู้ บ้า
หรือว่ามันเป็นนี่วะเขาแบบว่า
โอ้ยไม่รู้ลูกโ
ถ้าใครกรีดตั้งแต่ต้นสะพานถึงท้ายสะพาน
เหนื่อยหรือยัง
เหนื่อยแล้วเหนื่อย
เหนื่อยแล้ว
เออ
มาก
เหลืออีกกี่วัน.